เฮ้ย เฮ้ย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 เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยโว้โว้ยชิตเฮ้ย จากผู้ถูกล่าจะกลายเป็น ผู้ล่า <laughs> มูเฮ้ยเฮ้ยมันตามหลังผม เฮ้ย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 มันตามหลังผมหลังผมอยู่หลังผมมันอยู่หลังผม มันอยู่หลังผมมันอยู่หลังผม มันอยู่หลังผมโอ้ย เฮ้ย เอโยสวัสดีครับ แล้ววันนี้อยู่กับผม LIL NOT วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Cakey's Twisted Bakery นะฮะผม โอเคเอาละ เริ่มยังไงนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Please save me look for my nose อ่ะฮะ Your little bojos โอเค ในเรื่องของเกมนี้ก็คือเรามาตามหาน้องชายที่ถูกลักพาตัวไปนะครับ โอ้ Cooker Junior
Hi, I'm Cooker Junior.
สวัสดี ผมพ่อครัวตัวจิ๋ว และวันนี้ผมจะมาสอนคุณเล่นเกม Cakey's Twisted Bakery อันดับแรกมองหาวัตถุดิบสำหรับทำเบเกอรี่ อันดับที่สองยัดใส่ตู้หลบอยู่ในกล่อง และเช็คให้แน่ใจว่าขวาบนนั้นเขียนว่า Hide อันดับที่สี่วิ่งตีนแตกและหลบหนีจากการจับกุมของเค้กกี้ อันดับที่ห้าอบพาย สิ่งสำคัญผมอยากให้คุณสังเกตที่สีของพาย ในแต่ละพายนั้นมีสีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสีสี โดยการที่จะทำ damage ต่อเค้กกี้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องใช้พายสีเดียวกันกับหลอดเลือดของเค้กกี้ จากนั้นเก็บกุญแจ และหนีออกไปจากที่นี่ เอาละทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ขอให้พวกคุณโชคดี ไก่ปู
โอ้ มาแล้ว ตัวที่เราต้องจัดการ เค้กกี้ เฮ้ย เสียงมันอยู่ตรงนี้ ด้านหลังใช่ไหมวะเสียงมันอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ โอเค มา มามามาเดี๋ยวเราเจอดี ต้องหาวัตถุดิบมาทำเค้กนะครับ เพื่อปาใส่มัน โอ้มามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอเค สีเหลืองเอ้ย สีม่วง อือหือเราไม่มีเค้กเลยครับตอนนี้ โอ้โห อย่างซวยเลย ทำไมแต่ละอย่างมันอยู่ไกลไกล อุ้ย อยู่ด้านหน้า ด้านหน้า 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 อู้ อู้ ไหม อุ้ยสีแดงสีแดงรอบนี้มาเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเดินไปแบบไม่สนใจผมเลยว่ะ โอเคถ้าไม่สนใจกันอย่างนี้เดี๋ยวต้องเจอกันสักตั้งต้องเจอเค้กปลาอัดหน้าสักตั้งหนึ่งเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ของเคิงผมนี่ใส่มั่วซั่วมากบอกตรงๆเดี๋ยวผมตุ้นสีม่วงไว้ก่อนแล้วกัน ทำเป็นสีๆไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บ อื้อหือมา โอเคสีม่วง ขอสักหนึ่งดอกหมั่นไส้ จับน้องชายไปเหรอเฮ้ยมันจับน้องชายเราไป ไอ้ไปโด นี่โดนไปหนึ่งดอก หนึ่งดอก เฮ้ย เฮ้ยโอเคดีนะไม่เห็นเรา อืม โอเคไปแล้วฮะ โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่ เป็นไงวะ เฮ้ย เฮ้ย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 เชี่ย โอ้ยไม่ทันแม่ง โอเคเฮ้ยหลบไม่ทันว่ะเมื่อกี้ทุกคนคือผมยันไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยสีเหลือง เฮ้ย มาแล้วโอ้ยมาแล้ว อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเดี๋ยวมันโดนสีเหลืองเหรอ เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนอุ้ย ปาดหน้าแม่งเลย นี่เมาเมาเมา เฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ มาดิ มาดิมาดิโอเคครับเลือดเกือบครึ่งหลอดแล้วโอเคเราต้องหาโกโก้ก่อนนะครับโกโก้นี่ต้องใช้จำเป็นเยอะมาก การทำเค้กสีม่วง สีม่วงนี่น่าจะทำง่ายสุดแล้วมั้งเค้ก โกโก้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 กลัว เฮ้ยมาโอ้ย เฮ้ยมาจากห้องฟิตชิปหาย ใช่ปะวะใช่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 มันอยู่นู่นเลย อุ๊ยสีม่วงทำได้ละ ออกมาวะ อุ้ยสีม่วงโอ้โหเดี๋ยวนะไม่มีเค้กสีม่วงวะมา โอ้โหเค้กอยู่ตรงหน้าเราเลย มา โดนเอา ปลาติดโอเค โอ้โห นี่เนาะปลาติดเฉย ดูก็ดูก็ดูก็ดู เฮ้ยชิตมาแล้ว โอ้โหรอบนี้สีฟ้าว่ะเดี๋ยวนะ โอเคสีฟ้า ฟ้าครับ สีฟ้า สีฟ้า โดนไป เดี๋ยวมันหลู่เรื่องเดี๋ยวมันหลู่เรื่อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอุ้ย ทำเค้กก่อน อุ้ยสีม่วงด้วยโอเค โอ้โหแต่มันโดนแต่มันเดินมาทางนี้อะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรครับพี่ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ นี่ไง เวน แทกหน้าไปทีมึนมึนมึนเอาเป็นมึนไปไหนแล้ว เฮ้ย อะไรจ๊ะกินอะไรจ๊ะกินอะไรจ๊ะหืมโอเคเฮ้ย ได้เท่านี้เองเหรอวะ อุ้ยมาทางนี้บอกเลยว่าเก่าเกมมากผมเนี่ยไม่เคยเกรงกลัวครับเกมผีไม่ว่าจะเกมไหนผมจับมาแล้วผมพิชิตมาหมดแล้ว เว้อ ไหนวะ ด้านหน้าป่ะ น่าจะด้านหน้าโอเคใช่ด้วยไม่มีเกมไหนที่สะใจเท่าเกมนี้ละเพราะว่าไม่มีเกมผีเกมไหนที่จะให้เราได้กระทืบผีได้มากขนาดนี้มาก่อน โอ้เฮ้ย เฮ้ย เกือบแล้ววิรอบนี้สีแดงเหรอ ตายตายตายเราไม่ทำเค้กสีแดงไว้เลยอะ โอเคผมตุนเค้กช็อกโกแลตไว้เยอะละตอนนี้เยอะเหรอวะสองอันเอง <laughs> ก็เยอะอยู่อะตอนนี้เลือดมันเหลือน้อยนะครับน่าจะตายได้อยู่ โอ้ยเลือด เลือดสีฟ้าเลือดสีฟ้าเฮ้ย เกือบเกือบ แม่งวิ่งมาอย่างไวเลย กลายแล้วเลือดสีฟ้า สีม่วงก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันน่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้ใช้
Make your way to Hey, we, we did it! Your food is ready.
โอเค หวังว่ารอบนี้มันจะไม่มาสีฟ้านะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบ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  สีเหลืองเหรอสีเหลืองเหรอเมื่อกี้ ไล่ใครไล่ใครเอาตายแล้วนี่หว่าอันนี้กุญแจสีอะไรไม่ใช่อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้สีฟ้า เรียบร้อยเปิดห้องใหม่ครับมีตัวร้ายใหม่มา เออเหอโฟสตินี่โฟสติน่า อือหือ โอ้ย Hell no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  โอ้ยผมไม่คิดว่าจะเดินออกมาจากห้องนี้ สีแดงเหรอ นี่เปิดไปก่อนเลยหนึ่งอัน ก็แอบก่อนครับ โอเคเราเราไปสำรวจห้องใหม่กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยอะไรครับเนี่ยยืนแบบนี้อาจจะเอ๋ตัวเองเอ้ยวิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้วเราไปสำรวจห้องใหม่กันว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราเปิดมามีเตาอบเต็มเลย ชิปปิ้งครับขนส่ง คนขนส่งเฮ้ยอะไรอะ ของข้าวเหรออ่าแล้วก็เอ้ยโน้ตโอเคฉันได้ยินเสียงคนคุยกันที่อีกห้องหนึ่งอ่าฮะเกี่ยวกับเจ้าปีศาจมันต้องการดวงวิญญาณของเราเพื่อที่จะมีชีวิตรอดนะครับปีศาจที่อยู่มาเนิ่นนานอ่าฮะฉันหวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาสำรวจแล้วก็พาเราออกไปฉันต้องการเจอแม่ที่นี่มันน่ากลัวอะไรอย่างนี้โอเคโน้ตบอกประมาณนี้ <laughs> แสดงว่าพวกนี้มันจับเด็กมาเพื่อจับกินวิญญาณนะครับอือหือให้เป็นในเรื่องที่เบสิกมากครับสำหรับเอ่อเกมแนว horror นะครับโว้ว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 มันทำไมมันเดินมาเหมือนรู้อ่ะยืนจ้องหน้าจ้องตาเลยครับหน้าตามันเหมือนซอมบี้ใน Plants versus. Zombies มากเลยนี่สีม่วงได้แล้วครับถ้ารอบนี้เลือดมันสีม่วงนี่เราอัดมันได้ตั้งสามทีเลยนะเนี่ย สีฟ้าเลือดสีฟ้าโอ้โหไม่มีเค้กสีฟ้าเลย เฮ้ยมันเอาอีกแล้วไอ้นี่มันล็อกเป้าไปเนี่ยฮะ ดูส่วนทรงองค์เอว ตอนนี้เราต้องพยายามทำเค้กทุกสีไว้ก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้ โอ้ สีม่วงเหรอ นี่ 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 โดนไปเต็มเต็ม สามชิ้นมึนตึบ โอเค <laughs> โชคดีจัดเมื่อกี้นี้เลือดสีม่วงหยิบมาปาอัดหน้าแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่บะอีลาบะอีลา อ๋อตัวนี้มันไม่ได้วิ่งไล่เรานี่หว่ามันเดินเหรอมันก็สบายหน่อย นึกว่ามันจะวิ่งไล่ซะหน่อยโธ่เราก็ไปกลัวตั้งนานเอาเอาไปไปไป โว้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  โอ้ยสีม่วงไอ้ วิ่งเดวิ่งเด วิ่งเด ไอ้น้อง ตัวสีม่วงอยู่ตรงไหนวะโอเคตรงนี้เหรอ เว้ยผมว่ามันต้องวิ่งออกมาแน่นอนเลยเราเปิดห้องใหม่ มาไหมมาไหม ตัวใหม่ห้องใหม่ ไม่มาโอเคเดี๋ยวผมไว้นี่ก่อนนะเราเข้าไปสำรวจกันทุกคน บรรยากาศแบบมันเงียบอย่างนี้วะเนี่ยใจคอไม่ค่อยจะดีเราไปดูห้องใหม่กันนะครับที่เราเปิดมาเมื่อกี้ โว้อ๋อ โอเคยังไม่ยังไม่มาเปิดตัวละครนี่วะ Candy Brain นะครับ โว้วมันจะวิ่งมาหรือเปล่า ไม่วิ่งมาแล้ว โอ้เรือสีแดง โอเค โอ้ มันคือห้องอะไรกันอะ Processing กระบวนการ อุ๊ย อะไรอะ อันนี้คืออะไรอะ อุ๊ย มีโน้ตนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมขอแอบก่อนนะ เค้กกี้มองเข้าไปในรังของฉันวันนี้ ฉันคิดว่าเขากำลังตัดสินใจว่าฉันคิดถูกหรือไม่สำหรับพายที่เขาทำ ฉันกลัวมากแต่เขาก็จากไป ฟอสติน่ามอบคุกกี้ให้ฉัน ฉันไม่รู้ว่าเธอใจดีหรือทำให้ฉันอ้วน อ่าฮะ ซึ่งก็โว้ว hell no อันนี้ห้องตันวะเนี่ย อุ้ยกระเป๋า อันนี้ห้องตันวะเนี่ย โอเค ถ้ามันวิ่งเข้ามาห้องนี้เราซวยแน่ อืม ไอเค้กตีน่า ไม่ใช่ชื่ออะไรวะ อะไรตีน่าตีน่าเมื่อกี้นี้ไอตัวที่สองนะครับ มันน่าจะเป็นตัวที่ใจดีที่สุดแล้วนะครับ ผมว่านะ เพราะว่ามันแทบไม่วิ่งไล่เราไม่ทำอะไรเราเลยนะครับ ผมก็ว่าอยู่มันมันง่ายจังตัวที่สองเนี่ย เรามาดูกันครับตัวที่สามว่าจะรอดไหม สีฟ้าเหรอ ได้ทีหนึ่งวะ ทีหนึ่งก็โอเคอยู่นะ เอาไปแล้ว หนีไปแล้ว แล้วอันนี้มันคืออะไรเนี่ย เอ่อ อ้าว เอาไปใส่นี่ได้ด้วย อ๋อ โอ้ โอ้โห โคตรโกง โคตรดี โอเค ว้าว โอเค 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 เราขาดสีอะไรบ้าง โอ้โห ใส่ไอ้นี่ไปตัวเดียวแม่ง เว้อ วัตถุดิบให้โคตรเยอะ อุ๊ย สีแดง เดี๋ยวมันเจอผม เดี๋ยวมันเจอผม ไม่ อุ้ย เอา เค้กติด อ้าย เค้กติด มันวิ่งมาแน่ มันวิ่งมาแน่ รอเลย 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 ไม่ อุ้ย มันถึกจังวะ นี่ โอเค สองทีนะครับ ปลาแม่ง โอ้โห ถึกจังวะ แบบว่า โอ้โห โอ้โห ถือว่าอันนี้โคตรดีเลยอะ ไอเทมอะไรวะเนี่ย มีไหมเนี่ย เอาสีแดงมาอีก เอาอยู่นี่ ห้องนี้ โอเค รอมัน นี่ ทีหนึ่ง รับหลัง รับหลัง โอเค มา ตอนนี้ปั๊มเลย บอกตรงๆ ปั๊มคิว อุ้ย โอ้โห ปลาวืด ชีต โอเค ไปแล้วละ อยู่นี่ปะ อุ้ย อยู่นี่จริงด้วย ตาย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 ละ ตรงนี้มันไม่มี นี่ โดนไปหนึ่งที ไอ้น้อง เดี๋ยวเองโดนอีก เดี๋ยวเองโดนอีก เอาโอเค มันไปแอบแล้วนะครับ โอ้โห ไอเทมโคตรดีครับ ไอเค้กนั่น ทีนี้เราก็ไม่ต้องฟาร์มอะไรไปเลยครับ อะไรจะหมดวะเนี่ย กระดูกจะหมด อย่างน้อยเติมกระดูกหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว รอบนี้สีอะไร เฮ้ย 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 มันมา มันมา สีฟ้าเหรอ โอเค รอบนี้สีฟ้า เดี๋ยวรู้กัน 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 โดน โดน โอเค ยังไม่ไปใช่ไหม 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 อุ้ยอุ้ยรอบนี้ เต็มอก เต็มอก โอ้ แย่แล้ว เราทำ โอ้ บอกเลยว่าเต็มอกรอบนี้ มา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  เย้า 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 เย้ายวนหน่อย เย้ายวนหน่อย กวนหน่อย <laughs> กวนมันหน่อย กวนมันหน่อย คำราม คำราม เอ้า <laughs> อะไรของแม่งวะเนี่ย เกมได้ทั้งวัน มาอีกมาดิ เฮ้ย มาดิ มาดิ ได้ทั้งวันอ่ะ โอ้โห เกมผีอันนี้ โอ้ย ผมโคตรชอบ <laughs> ได้ทั้งวัน ได้ทั้งวัน เอ้ย มาดิ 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 ได้ทั้งวันอ่ะ เอ้ย มาดิ เอ้ย มาดิ มันถามจริงเหอะ มันไม่เห็นผมจริงดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมอยู่แค่ในกล่องเนี่ย มันก็ยัด ยัดเข้ามาหาผมได้แล้วน่ะ จริงๆอะ โอเค ผมว่ามันคงไม่ได้ไปไหนนะ ผมดึงไว้ตรงเนี้ย ดูซิว่ามันจะอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ถ้าผมหยอกมันอย่างเงี้ย อืม น้องชายเราโดนจับ โดยตัวนี้จับไปได้ไงวะเนี่ย โง่ขนาดนี้ ตอนนี้ครับ หนังก็กินเวลาไปสองชั่วโมงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอมันไอ้นี่นะครับ เราเลิกหยอกแล้ว รอมันวิ่งไปที่อื่นครับ โอเค โอเค ตอนนี้ตุนไว้อย่างเยอะ ตุนไว้อย่างเยอะ สีม่วงสีเหลือง สักสีหนึ่งอะ ถ้ามันโผล่มานี่บอกเลยว่าผมอัดหน้ามันรัวๆแน่นอน อุ้ย อุ้ย โว้ว โว้ย ชิต อ้าย อ้าว มาทันตั้งตัวเมื่อกี้นี้ สีม่วงเหรอ อุ้ย สีม่วงเหรอ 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 นี่ นี่ เอาน้องชายกูคืนมา ไอ ไอติมสเวนเซ่นเดลี่ควีน ไอติมเซเว่นเซ่นเดลี่ควีน เม้มปาก เม้มปากแล้ว เม้มปาก นี่ อืม จะหนีไปไหน แล้วจะหนีไปไหน อืม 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 อืมเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนถึงเวลา จบเกมนี้ อะไรอะถ้าคุณเจอโน้ตนี้ คุณเอ่อจะต้องเลือกที่เอ่อคุณรู้ที่จะต้องเลือกเอ่อกล่องหนึ่งกล่องที่เอ่อมีน้องชายคุณอยู่จากโจสโอเคกล่องไหนวะที่มีน้องชายเรา น้องชายเราตัวประมาณไหนเนี่ยตัวสูงไซส์นี้เหรอไม่น่าใช่ เอ่อทำไมอันนี้สักอันแล้วกันสีไหนดี สีไหนก็ได้มั้งโว้วทางเปิดโอเคแล้วเราต้องทำอะไร เดินออกว้าวโว้ shit ว้าว what the heck เฮ้ยเสียงอะไรมันตามหลังมา เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยดูเพลงเพลงไม่ค่อยไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ยมันตามหลังผม เฮ้ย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 มันตามหลังผมหลังผมอยู่หลังผมมันอยู่หลังผม มันอยู่หลังผมมันอยู่หลังผม มันอยู่หลังผมโอ้ย เฮ้ย เชี่ย โคตรใกล้ อ๋อออกแล้วโอ้ เปิดมา บัตรอยู่อ้าว โอ้ bad ending what the hell เราไม่ได้หยิบน้องชายเราออกมา Please save me looking for my note โอเค มีคัพเค้กเล็กๆที่ชื่อสวีตี้ดูเหมือนเขาจะอยากจะช่วย ฉันเห็นเขาคายรังของเด็กอีกคน ฉันไม่คิดว่าสัตว์ประหลาดตัวอื่นจะชอบเขาอืมในเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ มีทั้งตัวที่ดีและตัวไม่ดีนะครับ เฮ้ย แม่งคำราม โห นมมาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โคตรไกลรอบนี้ นมอยู่โคตรไกลทุกคน โอ้โห รอบนี้ของสุ่มใหม่อ่ะ ผมมาเอาแบบ good ending อ่ะ ผมเล่นอีกรอบมาเอา good ending อ่ะ ผมไม่ยอมจบไม่ดีแน่นอน ทุกเกมผีที่ผมเล่น จะไม่มีเกมไหนที่จบไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาเอา good ending จุดมุ่งหมายเราคือช่วยน้องชาย ถ้าเราช่วยน้องชายไม่ได้ นั่นคือเราล้มเหลว ซึ่งเราจะไม่ยอมล้มเหลว ว้าวว้าว เสียงมันอยู่ใกล้มาก ตรงไหนวะ เฮ้ย เลือดมันสีอะไรนะรอบนี้ เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เว้ย เสียตูดเฮ้ยแม่งโอ้ยเลือดมันสีอะไรวะแค่จะดูเลือดเฉยๆเฮ้ยสีม่วงเหรออืมเอาน้องชายกูคืนมา เอาน้องชายอ้วคืนมาเอาโจจี้ของเราคืนมา เอาจอจี้ของเราคืนมา รีบตารีบกลับนะครับผม <laughs> เสียวมันจะเสียวมันจะหันมาควับใส่ยิ่งน่ากลัวอยู่ไอตัวเนี้ยไอตัวแรกแม่งเล่นกับจิตใจจัดเลยวิ่งโคตรเร็วผมกูอยู่ตัวเดียวมั้งเนี่ยตัวเนี้ย โอเคตอนนี้เราตุนสีเหลืองไว้ตั้งสามอันเลือดมันสีม่วงฮะสีม่วงมันใช้อะไรบ้างนะโกโก้สามนมหนึ่งกระดูกหนึ่งโอเคนมนี่โคตรไกลอ่ะ อ่า กระดูกอยู่ตรงนี้นะครับรอบนี้ของแต่อย่างรอบนี้นี่คืออยู่ไกลกันมากเลยนะครับบอกเลยว่าเล่นยากมากนี่ peanut butter นี่หว่า อุ้ยแล้วสีเหลืองเหรอ สีเหลือง สีเหลืองเหรอหืม โดนไปดิเอาไปกิน เอาไปกินไปแล้วละวิ่งไปไหนละอืม perfect ดีหน่อยตัวนี้มันไม่มันไม่อึดอึดแบบขี้โกงอ่ะโอเคครับขอเปิดก่อนนะครับห้องนี้เราเปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะฟาร์มช่วงนี้เพราะว่าผีมันยังไม่เกิดเพราะเรายังไม่เข้าห้องนั้นนะครับแต่เราเข้าห้องไปแล้วผีมันจะเกิดนั่นเองซึ่งตอนนี้ขอฟาร์มก่อนเออโกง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 เกม <laughs> อืมโหนี่มันฉลาดแกมโกงจริงๆผีมันจะเกิดก็ต่อเมื่อเราเข้าไปในห้องใหม่ๆนะครับตอนนี้เราก็ขอฟาร์มให้มันเยอะๆแป๊บ จงดู ดู ดูนี่ ดู วัตถุดิบทั้งหมดที่เรามี เก้า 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 เอาละเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับทุกคน เพราะว่าผมได้ใช้เวลาในการฟาร์ม และนี่คือผลลัพธ์ของการฟาร์มของเรานั่นเอง เก้า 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 เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย หมายความว่าจากผู้ถูกล่าจะกลายเป็น ผู้ล่า <laughs> มูฮ่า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 เอาละจอจี้รอพี่ก่อนนะ พี่จะช่วยเองเดี๋ยวนี้แหละ บอกเลยว่าไม่ว่าจะตัวไหนนะผีตัวไหนก็ตาม เจอเค้กเจอวัตถุดิบขนาดนี้ไป บอกเลยว่ามีร่อง โอเค แล้วผมจะทำการเอ่อผลิตเค้กอย่างละห้านะฮะ อย่างละห้ามา ตอนนี้ผมผีมันยังไม่มานะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปห้องใหม่ ถ้าผมไปห้องใหม่เมื่อไหร่ผีมันจะออกมา ซึ่งไอ้ระหว่างผีมันกำลังจะออกมาเนี่ย ผมได้ทำการฟาร์มมาเรียบร้อยแล้ว เราละเอาละ ตอนนี้เราก็เตรียมมาวัตถุดิบ เตรียมของเราพร้อมนะครับ บอกเลยว่าถึงตาย <laughs> บอกเลยว่าเบาหวานกิน ไม่เบาหวานก็ความดัน เอาสักอย่างหนึ่งโดนแน่ โดนผมแน่ โอเค เราจะทำมาอย่างละห้านะครับ อย่างละห้าพอก่อน โอเค แล้วตอนนี้เค้กเราก็มีอย่างสต็อกไว้นะครับ อย่างละห้า อย่างละห้านะครับผม สีละห้า เอาละ เราจะไปทำให้ผีมันเกิดกันนะฮะ โอเค มา แล้วเราจะมาดูกันว่าเลือดมันจะเท่าไหร่ ไม่ใช่สิ เลือดมันจะสีอะไร อือหือ โรติน่า สีฟ้า โอเค โดน <laughs> มาเลย รอเวลานี้มาเนิ่นนาน อุ้ย เอาเค้กติด อืม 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 เค้กหมดแล้ว ไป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  เค้กพี่หมดแล้ว เดี๋ยวเอามาให้กินใหม่ ยิ่งมองหน้ามันยิ่งเหมือนซอมบี้ในแพนต้าซอมบี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมผลิตอันนี้ก่อนนะครับ สีฟ้าใช้หมดสต็อกเลย อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนแล้วนี้ สีม่วงนะครับ อ่า นี่ กระโดด อ่า headshot headshot อื บอกเลยว่า มีร่อง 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 candy bean มาแล้ว มาแล้ว มาถึงมันวิ่งออกมาเลย โอเค เราก็ไปหาไอ้นั่นนะครับ ไอ้เค้ก โอเค เจอละ ปุ๊บ โอ้โห หวาดเสียว เฉียดหน่อย ตายแล้ว มันไม่ยอมไปจากผมวะ โอเค สีแดง นี่ โดนไป ผลิตรอ ผลิตรอเลย แล้วก็ headshot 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 อุ้ย มันจะมาปะวะเมื่อกี้นี้ headshot headshot มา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  นี่ตายไหม จะแล้วไหม จะแล้วไหม ครึ่งหลอด เอาถึงตายบอกเลย ไม่มีพักยก เอาถึงตาย เอาถึงตาย รอก่อนรับ รอก่อน กูดาว กูดาว เอาถึงตาย เอาถึงตาย โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว ไปแอบก่อน แอบก่อน ยังไม่วิ่ง เอ้ย วิ่งกลับบ่อเกิดละ วิ่งกลับบ่อเกิดไปน้อง อย่าหาว่าพี่ไม่เตือน <laughs> เฮ้ย โอ้ชิตยังไม่ไปนี่หว่า ไปยังวะ ยังอยู่ตรงนู้นเลย ชิบหาย ยังอยู่ใช่ไหม เฮ้ย ไปไหนแล้ว อ๋อ ไปแล้ว โอเค ไปแล้วนี่หว่าปะโถ สีม่วงเหรอ สีม่วง สีม่วง เรียบร้อย ตุยเย่วัตานาเบะไอโกะเลย เฮ้อ เอาละครับ ไป รอบนี้ เราต้องหยิบให้ถูกกล่องนะครับ ว่ากล่องไหนคือน้องชายเรา อันนี้มันมีอยู่กล่องสีแดงสีเดียวแฮะ ผมว่านะ ไอ้ฝั่งนี้ไม่น่าเกี่ยวนะ สีกล่องอันนี้ อันนี้ก็หยิบได้ฮะ หยิบได้ หยิบได้หมดเลย ผมว่าต้องฟังเสียงวะ ไม่มีอะไรเกิด ไม่มีเสียง นี่ก็ไม่มีเสียง นี่ก็ไม่มีเสียงอะไร ไม่มีเสียงเด็ก เออโอเค ผมเลือกอันนี้แหละ แล้วก็วิ่ง วิ่งไป ว้าว วิ่งไป วิ่ง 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 ห้ามเจอทางตัน ห้ามเจอทางตัน วิ่งไป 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 วิ่งวิ่งไป วิ่งวิ่งไป วิ่ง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 ไป วิ่งวิ่งไป วิ่งวิ่งไป วิ่ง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 ไป เรียบร้อย มาดูดิ จอร์จี้ น้องชายสุดที่รักได้โปรดขอให้เป็นนายได้หรือไม่ ยู เอส ยู Escape the Bakery เรียบร้อย น้องชาย น้องชาย เย้ น้องชาย Are you safe Georgie โอ้โห โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและดูกันมานะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย ตอนนี้ Good Ending บายบาย
You're losing control. You're losing control.